สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาช่วงเช้าๆ นะครับ เกือบสิ 6 โมงแล้ว กำลังสิตื่น กำลังตื่นนะครับ บ่แม่นกำลังสิตื่น กำลังตื่นนะครับ สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ หมอกลงยามมื้อเช้านะครับ ตอนนี้อยู่หน้าที่ว่าการนะครับ อยู่แถวบ้านนะครับ หน้าที่ว่าการนะครับ หมอกลงนะครับ หมอกลงโดยรอบๆ นะครับ ที่จริงมันอาจสิชัดกว่านี้นะครับ แต่ว่ากล้องผมมันบ่ชัดนะครับ พี่น้อง บรรยากาศเย็นนะครับ ยามมื้อเช้านะครับ พอดีมื้อวานนะครับ ฝนตกปรอยๆ นะครับ มาสักพักนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เกิดหมอกในพื้นที่นะครับ พี่น้อง เบิ่งเด้อครับ ยามมื้อเช้าบรรยากาศดีครับ อยู่ในอำเภอที่บ่ใหญ่แฮง อยู่ในชนบทนะครับ ถ้าอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ถ้าอยู่ในหมู่บ้านสิได้บรรยากาศกว่านี้หลายเติบนะครับ ผู้ใดที่อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยคือสิอิจฉานะครับ ก็มีโอ